สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Corner นะครับนี่คือเรื่องราวของสุขภาพจิตสุขภาพใจนะครับโดยผมกฤษพลวิเวชวินนะครับมาทำหน้าที่ดำเนินรายการนะครับหลากหลายเรื่องราวของสุขภาพนะครับวันนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวของสุขภาพนะฮะเป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่เราเรียกว่าผู้ที่รักสุขภาพพลาดไม่ได้นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของเห็ดฮะแต่ว่าเป็นเห็ดที่ไม่ธรรมดาและที่สำคัญเขาบอกว่าโพลีแซคคาไรด์จากเห็ดหลินจือนะฮะสามารถล้างสารพิษเพิ่มความจำและก็ต้านอนุมูลอิสระ นะครับและสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้นะครับย้ำนะฮะสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้นะครับมันไม่ธรรมดาครับเขาเรียกว่าใครเป็นผู้คิดค้นใครเป็นผู้ค้นพบมีวิธีการสกัดอย่างไรอันนี้น่าสนใจครับแน่นอนฮะผมมากับกูรูประจำรายการนะครับถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนรลักษศาสตร์นะครับรวมถึงเรื่องราวของการมองหน้าบอกโรคเห็นหน้าใครแล้วสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าคุณจะป่วยเป็นโรคอะไรอันนี้สำคัญและท่านเป็นนักโหราศาสตร์ชื่อดังฮะเป็นเรื่องราวของ ยูเรเนียนศาสตร์แล้วก็เรื่องราวของดวงวิชัยสงครามนะครับในการกลับดาวร้ายให้กลายเป็นดาวดีครับยินดีต้อนรับอาจารย์กิติแอสโซสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
นะฮะเขาเรียกว่าครั้งที่แล้วเราทิ้งประเด็นไว้อาจารย์
ครับ
ปีนี้และปี57 นะฮะเขาเรียกว่าดาวเสาร์มาราหูมาเจอกันในราศีตุลรวมถึงเนปจูนพลูโตมาเจอกันเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์บอกว่าจะทำให้คนป่วยเพิ่มมากขึ้นเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
ก็คือถ้าพูดในแนวของโหราศาสตร์ก่อนนะครับ
ครับ
โหราศาสตร์เนี่ยดาวเสาร์ดาวราหูดาวเนปจูนดาวพลูโตพวกเนี้ย
อือฮึ ครับ
มันเป็นประธานฝ่ายดาวบาปประเคราะห์
อืม
นะครับแล้วก็มันมีความหมายว่าตายเจ็บป่วยพัดภาคนะครับและแล้วเนี่ยเมื่อดาวบาปประเคราะห์มาทีเดียว2ตัวเนี่ย
อืม ครับ อือฮึ
แล้วมันมามีตัวเนปจูนกับพลูโตมาทำมุมถึง
ครับ
มันก็จะยิ่งป่วยหนักเข้าไปใหญ่นะครับนั้นแล้วเนี่ย148 ปี
ถึงมีหนึ่งครั้งเหรอฮะ
ถึงจะมี1 ครั้ง
ทำไมมาเจอช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่กันเนี่ยไม่เข้าใจเลย
ครับ
นะครับเป็นแน่ๆ 100%
เป็นแน่ๆครับ
นะครับรวมถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆความรุนแรงต่างๆมันเริ่มที่จะเห็นภาพในสิ่งที่อาจารย์บอก
ครับ ใช่ครับก็คือว่าถ้าเราเอายูเรเนียนมาผสมนะครับ
ครับผม อืมอืม
ยูเรเนียนเนี่ยมันบอกว่าฮาเดสเนี่ย มันจะตรึงอยู่ที่ราศีกรกฎ
อืมครับ
แล้วก็เนปจูนเนี่ยมันจะตรึงอยู่ที่ราศีมีน
อืม
แล้วก็ดาวโพไซดอน
ครับ
ก็จะตรึงอยู่ที่ราศีพิจิกนั้นจะตีโกนธาตุน้ำ
ครับครับ
นั้นแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยเป็น 100 ปี
อ่าฮะ อืมอืม
หมายความว่าตอนนี้น้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือเนี่ย
ครับ
เริ่มละลาย
โอ้เห็นภาพเชียวอาจารย์
นะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยไม่ถึง100 ปีเนี่ยนะครับพวกเกาะเล็กเกาะน้อยเนี่ยก็จะจมหายไปหมด
อืม อืม
ในประเทศไทยที่เห็นชัดที่สุดในตอนนี้คือคุณไปที่ชายทะเลบางขุนเทียน
ครับ อืม
คุณจะเห็นเลยว่าจะมีวัดเนี่ยอยู่กลางแม่น้ำอยู่กลางทะเล
อือฮึอือฮึ
เวลาจะนั่งเรือไปที่วัดที่อยู่กลางทะเลต้อง
คือต้องไปแต่เมื่อก่อนอยู่ในฝั่งใช่ไหม
ใช่ยังมีเสาไฟฟ้า
โอ้
ยังมีเสาไฟฟ้ายังมีวัดยังมีเรือนอาหารต่างๆเนี่ย
ครับ อือฮึ
อยู่กลางทะเล
ครับผม
เวลาจะนั่งเรือไปกินข้าวที่ภัตตาคารกลางทะเลหรือไปไหว้พระที่กลางทะเล
ครับครับ อือฮึ
50 บาท
อือฮึชัดเจน
นะฮะแต่เมื่อก่อนเนี่ย มันก็คือถนน
อืม
นะตอนนี้มันลุกเข้ามาจนถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับก็เพราะว่าตอนนี้ที่กรีนแลนด์เนี่ย
ครับ อืม
น้ำแข็งมันละลายเนี่ย
ครับอาจารย์
นะฮะละลายไม่หยุดเลยนะฮะแล้วถ้าเราพูดทางวิทยาศาสตร์คือภาวะโลกร้อนนั่นเอง
อือฮึ อืมชัดเจนฮะและแน่นอนฮะวันนี้นะฮะเราจะมีแขกรับเชิญนะฮะถ้าเป็นวิทยากรประจำบริษัทเหมยหลัวประเทศไทยจำกัดนะฮะคุณหมอรุ่งนะฮะคุณกมลพรนะฮะทิพยทัศน์สวัสดีครับ
นะมาจากดาว
เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ได้เจอกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณสุชาติค่ะ
นะครับวันนี้ที่นะฮะทั้งสองท่านยังอยู่ในรายการเพราะว่าประเด็นของเรานะฮะโพลีแซคคาไรด์จากเห็ดหลินจือล้างสารพิษเพิ่มความจำและต้านอนุมูลอิสระแน่นอนนะฮะพูดถึงเรื่องนี้ต้องทั้งสองท่านแน่นอนนะฮะในเทปต่อไปเราจะขอเชิญหมอหลีนะซึ่งเป็นประธานกรรมการใหญ่ที่นี่
ครับ
นะครับที่จะมาพูดคุยว่าทำไมนะเหมยหลัวถึงมาเปิดในเมืองไทยทำไมอยากให้คนไทยมีสุขภาพดีถามก่อนเลยฮะ ที่ทิ้งท้ายไว้เหมยหลัวเนี่ยนะครับมีนักออกแบบผมไม่เข้าใจครับว่าเทคนิคออกแบบแบบโพลีแซคคาไรด์มันต้องมีนักออกแบบเป็นเทคนิคด้วยเหรอแล้วก็ผู้คิดค้นที่บอกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนะครับสามสิ่งอย่างนี้มาทำงานคู่กันเนี่ยทำให้เกิดโพลีแซคคาไรด์ที่สามารถเขาบอกว่าเป็นเซลล์ที่ต้านเซลล์มะเร็งได้เลยนะครับมันเป็นยังไงต้องให้หมอลุงเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังครับเพราะว่าบางคนเพิ่งเปิดทีวีมาเนี่ยฮะจะได้รู้ความจริงว่าโพลีแซคคาไรด์คืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สารโพลีแซคคาไรด์เนี่ยจะพบมากในเห็ดหลินจือ
อืม ครับ
นะคะ ฉะนั้นเห็ดหลินจือทั่วๆไปที่มีจำหน่ายนะคะ
อืม
เราจะเปรียบเทียบกันที่ว่าคุณภาพกันที่ว่าโพลีแซคคาไรด์นะคะว่า
ครับ อืมอืมครับ
ของบริษัทใดโพลีแซคคาไรด์สูง
อือฮึ
ถ้าสารโพลีแซคคาไรด์สูงเนี่ยก็
ครับ
ย่อมหมายถึงว่ามีความสามารถในการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น
อืม
นะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วศาสตราจารย์หนีจุงเย่าซึ่งเป็นนักวิจัยของที่บริษัท
อืม ครับครับ
ท่านก็วิจัยเรื่องนี้มากว่า 30 ปี
อือฮึอือฮึ
ซึ่งนักวิชาการต่างๆ หรือว่าหนังสือวิชาการต่างๆก็จะมีบอกมาว่าโพลีแซคคาไรด์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรช่วยอะไรได้บ้างนะคะ
ครับ อืมอืม ครับ อืม ครับครับ
แต่ท่านศาสตราจารย์หนีจุงเย่าเนี่ยท่านสามารถวิจัยและก็คิดค้นว่าจะทำอย่างไร
ครับ
ในเห็ดหลินจือเนี่ยซึ่งมีโพลีแซคคาไรด์สูงแต่จะนำมาใช้ได้อย่างไรจะสกัดมาได้อย่างไร
สกัดแบบไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ทีนี้ปัจจุบันก็คือบริษัทเหมยหลัวเนี่ยคิดค้นได้ที่ 40% ซึ่งสูงที่สุดในโลก
ชัดเจน
ค่ะ
นะเขาเรียกว่าถ้านะฮะเดี๋ยวช่วงกลางๆรายการเราจะมีวิทยาความยิ่งใหญ่ของเมยหลัวถามอาจารย์ครับดวงดาว2ดวงเนี่ยที่มันมาเกี่ยวกันอยู่ในราศีตุลตรงเนี้ยนะฮะมันกำลังเชื่อมโยงเรื่องโรคต่างๆมันจะมีอะไรยังไงบ้างครับให้เกิดความเครียดต่างๆยังไงบ้างครับอาจารย์ครับครับ
ครับก็อย่างที่บอกว่าเจ็บป่วยตายพลัดพราก
อือฮึ อืม
นะครับแล้วดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเครียด
อืม
ก็จะเป็นให้ทำให้คนเรานอนไม่หลับ
ครับ
เครียดไปหมดเลยทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรัก
อือฮึ ครับ
นะครับการทำมาหากินนะฮะครอบครัวทุกอย่างและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องดวงเมือง
อืมอืม
เสาราหูมาเล็งราศีเมษ
ครับ
นะครับเป็นพินทุบาทของดวงเมือง
อืม
ประเทศไทยเนี่ยก็จะเหมือนตอนรัชกาลที่4 ปีพ.ศ.
ครับ
2409 ที่ว่าเราเสียเสียมราชพระตะบองศรีโสพลให้กับฝรั่งเศสไปเพื่อแลกกับจันทบุรีแล้วก็ระยองตราด
อืม ดูเห็นภาพใช่ไหมอาจารย์ อืมอืม
นะฮะนั้นแล้วเนี่ยดาวตัวนี้มันกลับมาอีกแล้วนะเมื่อ
ครับ
148 ปีที่แล้วมันกลับมาวันนี้พอดี
อืม
มาอยู่ที่ราศีตุลเหมือนเดิม
อืมอืม
นั้นแล้วเนี่ยเรากำลังมีปัญหาเรื่องเขาพระวิหาร
อืมชัดเจนฮะ
เนี่ยปีนี้เราก็จะสูญเสียเขาพระวิหารให้กับเขมรไป
โอ้โหนะฮะครับผม
นะครับ แต่มันมาในรูปแบบของความเหมือนกับว่าฟังดูดี
ครับ
ก็คือเป็นมรดกโลกไงแต่ว่าพื้นที่รอบเขาพระวิหารเนี่ย10
อืมอืม ครับ
ตารางกิโลเมตรเนี่ย
อือฮึ
ก็จะต้องเป็นเรียกว่าอะไรนะเป็นกลาง
ครับผม
นะไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับ
ทีนี้ต้องถามอาจารย์หน่อยฮะครับว่า ดูไม่ใช่สงครามของอาจารย์นะฮะ
ครับ
ถ้ามีภาพอินเสิร์ตเข้าไปด้วยแล้วกันน้องๆนะคือสามารถช่วยเรื่องสุขภาพได้ไหมอาจารย์
ครับก็คือ
ครับ
คนที่ติดตามรายการ The Secret
อืมครับ
นะครับช่อง 24 เนาะ
อืมเพชรพัฒน์ 24ครับ
จานพีเฮลพัท24 จานดำนะก็จะเห็นว่าผมได้ตำราของรัชกาลที่
ครับผม อืม
4 มา
ครับครับ
นะครับเป็นตำราปัดเสนียดนะเพื่อล้างดวงออก
อืม ครับครับ
นะดวงไหนดาวเสียเนี่ยเราก็ล้างออกไปแล้วเราก็ยังมีตำรากลับชะตา
อือฮึ ครับ
นะครับว่าเราดึงดวงดาวในอนาคตมาใช้
อืม
นะครับพอเราดึงดาวในอนาคตมาใช้เนี่ยเราก็สามารถทำเป็นตัวมหาจักรตีโลกศาสตร์
ครับ อืม
ที่ใน VTR ตอนนี้ที่จะเห็นนะว่า
ครับ
ตัวแก้เนี่ยก็คือเราดึงดาวเสียออกแล้วเราก็ดึงเอาดาวดีในอนาคตมาใช้
อือฮึ ครับ
ทำให้เราสามารถที่จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพครอบครัวได้
ครับ อือฮึ
คนที่ป่วยเป็นมะเร็งนะฮะ ทำการคีโมอยู่
ครับ
นะครับแล้วลูกหลานเนี่ยไม่อยากให้ทางคนป่วยนั้นนะฮะมีความทรมานจากการทำคีโม
ครับครับ อือฮึ
นะฮะมีความทรมานจากการที่เป็นโรคร้ายอยู่
อืม
เราก็สามารถที่จะใช้ทางไสยศาสตร์
ครับ อืม
นะตรงนี้มันเป็นไสยศาสตร์นะครับก็คือใช้คาถา
ครับ อือฮึ
ลงอักขระเลขยันต์
อืม
นะครับทางพุทธศาสตร์ก็คือเราจะให้คาถา ห้องพุทธคุณ56 เอาไปท่อง
ครับ อืมครับผม
นะ คาถาห้องพุทธคุณ56เนี่ยจะเป็นการบูชาดวงชะตาเสริมดวงชะตาให้กับตัวเอง
อือฮึ อืม ครับผมชัดเจน
นะฮะ นะครับ
ครับผมคือต้องบอกว่าทำไมผมเอาโหราศาสตร์ของอาจารย์กิติมาเชื่อมโยงกับสินค้านะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์เรื่องราวของสุขภาพคือต้องบอกว่าอาจารย์เนี่ยคือถ้าเผื่อว่าใครดูนะฮะติดตามอาจารย์อยู่รู้ว่าอาจารย์คืออาจารย์สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
นะครับบางทีความเครียดในการทำดวงวิชาสงครามคุณผู้ชมอย่าลืมว่าการแก้ดวงให้คนอื่นถ้าคุณทำไม่ดีของมันจะเข้าตัวเองอันนี้ผมว่า100คนรู้จักอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยมันก็ต้องเกิดความเครียดในการเจาะลัคนาใช่ไหมบางทีคุณให้ชื่อวันเดือนปีเกิดมาไม่ตรงอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ต้องหาวิธีในการเจาะลัคนานะครับได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ทานรหัส001กับ002 ทานแล้วแต่ตอนนี้คืออาจารย์มองว่าทำไมอาจารย์กล้าทานตัวบิ๊กเบิ้มตัวนี้ฮะ
ครับ ครับ ฮะ อ่า ใช่ ครับ ครับ
29,400 เหรออาจารย์
ครับก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าตัวที่เราทานอยู่เนี่ยมันมีความเข้มข้นนะครับ
ครับ ครับ
24% ที่เป็นตัวเล็กเนี่ยนะตัวเล็กเนี่ยขวดละ1,000
อืมครับ อืม
กว่าบาทเนี่ยนะครับก็คือประมาณ
ครับครับ แต่มันดีอยู่แล้วนะ
มันดีอยู่แล้ว
มันอยู่ที่กำลังของแต่ละคนใช่ไหมอาจารย์
ใช่อยู่ที่กำลังแต่ละคน
ครับผม ครับ
อันนี้ตอนนี้ ผมทานมา3 ปีแล้ว
อืมอืม
แล้วตอนนี้ผมหายป่วยแล้วนะฮะแต่ผมต้องการที่จะทำให้คุณภาพชีวิตดีเช่นกินได้นอนหลับ
ครับ อืม ครับอืม
ถ่ายสบาย
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ปัสสาวะคล่องเพราะคนอายุ
ครับ
50-60 ขึ้นไปแล้วเนี่ย
อือฮึ
จะต่อมลูกหมากโต
อืม
นะแล้วเนี่ยพอผมทานผลิตภัณฑ์ตัว 29,000 เนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้กินเยอะนะ
อือฮึ
ผมกินแค่วันละครั้งเดียวก่อนนอน
อืม ครับผม
ก็จะทำให้หลับสบาย
อืม
นะหลับสบายถ่ายสะดวกนะฮะไม่มีปัญหาเรื่องของไอ้ท้องผูกหรือฉี่บ่อยลุกขึ้นมาฉี่คืนหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
5-6 รอบ
โอ้โหเหนื่อยนะคนสูงวัยครับผม
นะอะไรเงี้ยครับคนสูงวัยนั้นแล้วพอผมทานตัวเนี้ย
ครับ อือฮึ
มันไม่ต้องกินเยอะไม่ต้องกินบ่อยไง
อือฮึ ครับ
วันละครั้งเดียวก็เอาอยู่
ครับผมชัดเจนครับอาจารย์ที่ต้องถามหมอลุงฮะคือคำว่าโพลีแซคคาไรด์เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยรักษาเขาเรียกว่าโรคได้ครอบคลุมไหมอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างเลย มะเร็ง ช่วยได้ตับอักเสบไวรัสต่างๆรวมถึงถ้าเป็นผู้สูงวัยพวกกระดูกอะสังเกตไหมฮะถ้าผู้สูงวัยไม่ใช่ผู้สูงวัยอย่างผมเนี่ยบางทีจะมีอาการปวดตามข้อกระดูกกระดูกพรุนต่างๆช่วยได้ไหมอาจารย์
คือจริงๆต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะเกี่ยวกับ
ครับ อืมครับ
ว่าการเจ็บป่วยหรือการรักษาโรคเพราะว่าการที่เราไปมุ่งรักษาโรคก็คือรักษาปลายเหตุ
อือฮึ ครับอาจารย์ครับผม
นะคะ ค่ะแต่โพลีแซคคาไรด์เนี่ยทำงานถึงระดับเซลล์
อืม โอ้โหชัดเจนฮะ
ก็คือดูแลเซลล์นะคะในร่างกายฉะนั้น
อืม ครับ
ก่อนที่เราจะป่วยเนี่ยคือเซลล์เราป่วยไปแล้ว
อือฮึ โอ้ครับผม
ค่ะเซลล์เราป่วยไปแล้วฉะนั้นตัวโพลีแซคคาไรด์
ครับ
40% เนี่ยคือซ่อมเซลล์
อืม อืมอืมครับผม
นะคะซ่อมเซลล์คือมันเป็นตัวที่เสริมนะคะเสริมไม่ให้เซลล์เนี่ยเสื่อมสภาพหรือเสื่อมเร็วกว่ากำหนด
ครับ อืม ครับ
นะคะฉะนั้นคนป่วยเนี่ยคือถ้าเรากินยาคือการรักษาปลายเหตุนะคะแต่ตัวผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือเนี่ยเป็นเสริมนะคะเสริมซ่อม
อืม ครับอาจารย์ อ่าฮะ อืมครับผม ครับผมชัดเจนคือกำลังบอกว่าตัวเห็ดหลินจือนี่คือเป็นตัวปรับสมดุล
ค่ะ
ครับ
กำลังบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่สมดุลของร่างกายของเราหยินหยางเนี่ยของเราปกติเนี่ยรับรองเราไม่ป่วยแน่นอนนั่นคือระบบเลือดต่างๆใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ครับผมนะฮะตอนนี้นะฮะอย่างที่บอกนะครับ เนื่องจากว่ากระแสของเห็ดหลินจือเนี่ยนะฮะมันก็จะมีเขาเรียกว่างานข้อเขียนของไทยรัฐนะที่บอกนะฮะที่ผมพยายามจะยกมาคือกำลังมองว่าภาคเอกชนหน่วยงานราชการต่างๆกำลังตื่นกระแสของเห็ดหลินจือนะฮะวันนี้อย่างที่บอกนะฮะผมก็จะมีเขาเรียกว่าข้อความเนี้ยจะอ่านทุกครั้งนี่แหละให้รู้ว่าทานเห็ดทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นประโยชน์นะครับเห็ดหลินจือล้างพิษ
ครับ อืม ใช่ อืม
เพิ่มความจำต้านอนุมูลอิสระนะครับนี่คือข้อเขียนเต็มหน้าเลยนะ
ของ
ต้องขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับเนี่ยที่โชว์ขึ้นมากำลังบอกว่าเห็ดเนี่ยทุกประเทศมีอยู่แล้วโดยเฉพาะจีนญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันโดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลินจือชิตะเกะตังถังเช่า
อืม ครับ
ทุกอย่างล้วนแล้วมีประโยชน์
ครับ
นะครับอย่างที่บอกนี่ฮะเขาบอกว่ากรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกพบว่าเห็ดหลินจือและสปอร์เห็ดหลินจือนะฮะมี โพลีแซคคาไรด์ซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็ง นะฮะสามารถเสริมภูมิคุ้มกันทำให้จิตสงบและเป็นยาระบายอ่อนๆโอ้โหชัดเจนฮะนอกจากนี้นะฮะอาจารย์เนาะยังมีสำนักงานสารสนเทศ
อ่า
สารนิเทศใช่ไหมอาจารย์สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ยังออกมายอมรับนี่คือราชการนะออกมายอมรับว่านะครับวิธีการยับยั้งเซลล์มะเร็งด้วยการทานเห็ดหลินจือคุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจ
อ่า
นะครับนี่ก็เป็นข้อความจากนายแพทย์สมชัยนะฮะ นิจพานิชนะฮะอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์และแผนไทยและการแพทย์ทางเลือกให้สัมภาษณ์ในวันมะเร็งโลกว่า โพลีแซคคาไรด์จากเห็ดสามารถที่จะช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งได้คุณผู้ชมฮะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นฮะเดี๋ยวเราจะส่งเข้าไปดู VTR นะครับของความยิ่งใหญ่ของเมยหลัวนะครับว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรทำไมยักษ์ใหญ่อย่างจีนนะฮะหลายคนที่มองว่าจีนนี่คือเป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานแต่ว่าเมยหลัวสามารถนำเข้าสู่อเมริกาแคนาดาและประเทศชั้นนำได้และเบรกหน้าแน่นอนฮะเราจะมีนะฮะคุณลุงหนึ่งท่านนะฮะที่จะมาพูดคุยเรื่องสุขภาพนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราส่งเข้าสู่วิทยาของเมยหลัวครับ
เมหลัวเป็นอุตสาหกรรมยาเจ้าแรกของจีน มีประวัติมากว่า 90 ปี เป็นอุตสาหกรรมยาขนาดใหญ่ที่ทันสมัย วิจัยผลิตจำหน่ายยาและอาหารเสริม เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้เมื่อปีค.ศ. 2000 ในวงเงิน 40 ล้านหยวน มีสาขาของบริษัท 15 แห่ง เป็นหุ้นส่วนใหญ่ เน้นการพัฒนาด้านสารชีวภาพ สารชะลอการเกิดปฏิกิริยา นำผลิตภัณฑ์ยาและอาหารเสริมเข้าสู่ตลาดสากล ด้วยการร่วมมือด้านเทคโนโลยี การผลิตผลิตภัณฑ์อย่างกว้างขวาง ช่วยยกระดับการพัฒนาของบริษัทให้สูงขึ้น ได้ผลิตกลุ่มยาปฏิชีวนะ กลุ่มยาเคมีสังเคราะห์ กลุ่มยาจีนผสมยาแผนปัจจุบันแบบ OTC กลุ่มอาหารเสริมไบโอโลยี ผลิตภัณฑ์มากมายรวม 4 กลุ่มใหญ่ 6 รูปแบบมากกว่า 300 รายการ จากวัฒนธรรมอันยาวนานของเมหลัว ได้สร้างนิสัยครอบครัวเมหลัวที่ต่อสู้เพื่อพัฒนา ก้าวหน้าและทันสมัย ในประวัติการพัฒนา เมหลัวได้สร้างสิ่งที่เป็นอันดับหนึ่งมามากมาย วิจัยและผลิตยาปฏิชีวนะเอริโทรไมซินเป็นรายแรก และเป็นฐานผลิตยาปฏิชีวนะของจีน เป็นตัวแทนของจีนส่งออกยาให้ประเทศที่พัฒนาแล้ว แสดงถึงผลิตภัณฑ์เมหลัวได้เข้าสู่การแข่งขันระดับสากล ฐานการผลิตของเมหลัวได้มาตรฐานระดับ GMP และ GSP ระดับประเทศ ปีค.ศ. 2005 ผ่านการตรวจมาตรฐาน CGMP และได้มาตรฐานสากล TGA ของออสเตรเลีย เป็นผู้นำอุตสาหกรรมยาและอาหารเสริมของประเทศจีน เพื่อบรรลุเป้าหมาย พัฒนาจุดสำคัญเป็นผู้นำของอนาคต เมหลัวได้ขยายพื้นที่สร้างฐานการผลิตใหม่ในปีค.ศ. 2009 ใช้ความมุ่งมั่น ความเร็ว และพลังของเมหลัวทำให้โลกตะลึงด้วยเวลาเพียง 9 เดือน สร้างฐานการผลิตใหม่ที่ลงทุน 1,100 ล้านหยวน รวมพื้นที่ 230,000 ตารางเมตร สามารถผลิตสินค้ามูลค่า 10,000 ล้านหยวนต่อปีค.ศ. 2010 ฐานการผลิตใหม่ของเมหลัว ผ่านมาตรฐาน GMP จากการตรวจเพียงครั้งเดียว ได้สร้างความมหัศจรรย์ของวงการอีกครั้ง เมหลัวอินเตอร์ได้สืบทอดการวิจัย การผลิตและจำหน่ายอาหารเสริม อาหารเพื่อสุขภาพของเมหลัว ขณะเดียวกันไหมทำให้การสื่อสารทางการตลาดได้เร็วขึ้น แม่นยำและประหยัดขึ้น สามารถแก้ปัญหาการรับสมัครของเครือข่ายทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันให้การบริการที่ดีสมบูรณ์แบบเป็นกันเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต่อผู้บริโภค เมหลัวมีสาขาทั้งในและต่างประเทศ 30 กว่าแห่ง ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัย การผลิต การตลาด การบริหาร ทั้งในและต่างประเทศ ได้สร้างเครือข่ายบริการการตลาดที่สมบูรณ์แบบระหว่างยุโรปกับเอเชีย ยุทธศาสตร์การตลาดทั่วโลกเข้าสู่การพัฒนามาตรฐานสูงที่รวดเร็ว มั่นคงและเป็นขั้นตอน เป็นรูปแบบใหม่ในการนำผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ โพลีแซคคาไรด์ของเห็ดเข้าสู่ตลาดระดับสากล
เอาละครับนั่นคือความยิ่งใหญ่ของเหมยหลัวนะครับผมวันนี้แน่นอนนะฮะเรามีแขกรับเชิญนะฮะเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่าร่วมเป็นวิทยาทานนะครับกับเรานะครับวันนี้ยินดีต้อนรับคุณลุงจำลองธรรมรัศมีนะฮะสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ครับผมได้ข่าวว่าคุณลุงนี่ป่วยเป็นโรคนอนไม่หลับปัสสาวะบ่อยนะฮะวิงเวียนศีรษะแล้วเป็นกระดูกพรุนต้องถามก่อนคุณลุงอายุเท่าไหร่ครับ
55เต็ม ย่างขึ้น56แล้ว
50
90
90
เอ้ย96 96 96
96 ปีโอ้โหนะฮะโอ้96 ปีนี่ยังดูวัยรุ่นดูแว่นตาคุณลุงฮะ อายุไม่ใช่อุปสรรคครับคุณผู้ชมนะฮะคุณลุงจำลองใช่ไหมฮะ
<laughs>
ป่วยเป็นอะไรครับที่ผ่านมาครับคุณลุง
ก็ไป มันเป็นปกติอ่ะ
ครับผม
เป็นธรรมดาของสังขารนะมันอยู่มานานไป
อ๋อผู้สูงวัยสวนะครับครับผม
สภาพความเป็นจริงมันแค่นั้นแหละอายุมันมากแล้วมันก็
ครับ ครับผม ก
โรค็ภัยไข้เจ็บมันก็เบียดเบียนเป็นธรรมดา
จะมี ก็จะมีอาการนอนไม่หลับเนาะ
นอนไม่หลับ
ปัสสาวะบ่อยด้วยบางที
ปัสสาวะบ่อย
ดึกๆนี่ผู้สวนี่ตื่นไปฉี่บ่อยนี่ไม่ค่อยไหวใช่ไหมเหนื่อยเนาะนะครับแล้วรวมถึงกระดูกพรุนด้วยใช่ไหมครับ
แล้ว ก็นอนไม่เต็มอิ่มสิทีนี้ปัสสาวะบ่อยเข้าแล้ว
โอ้ใช่ใช่
สมุฏฐานมาจากตรงนี้
ครับผม ครับคือลุกไปปัสสาวะบ่อยเนี่ยก็ทำก็คือจะหลับก็ปวดแล้วต้องลุกไปก็เลยทำให้มันมีอาการต่างๆที่เกิดขึ้นได้ข่าวว่ากระดูกพรุนด้วยครับลุง
ต้องลุกป่ะ มีพรุนบ้าง
ครับผมทีนี้โอ้เห็นไหม
มันหกล้มบ่อย
พอถ้าหกล้มบ่อยก็ต้องแบบว่าบางทีลุกขึ้นมาแล้ววิงเวียนศีรษะ
เวียนศีรษะ
เนี่ยเห็นไหมมันกำลังจะปฏิปต่อในการที่บอกว่าบางทีร่างกายของเราใช้เวลานานๆไปมันจะเสื่อมอย่างที่คุณลุงเป็นอยู่ทีนี้คุณลุงมารู้จักเหมยหลัวได้ไงครับคุณลุง
มัน ก็ลูกเขามาทำงานที่นี่แหละ
ครับ อ๋อลูกสาวใช่ไหมฮะ
ลูกสาวมา2 คน
ครับผมมาทำงานที่นี่แล้วก็เอาไปให้ลุงทานเหรอครับหรือว่าไง
<laughs> ทำงานที่นี่ เขาก็จัดให้ทาน
ตอนแรกอยากทานไหมหรือว่าไม่เชื่อ
ทีแรกก็ทานยาโรงพยาบาลก็
อ่าฮะ
มันก็ไม่ไกลมันไม่ปกติสักทีนึง
อ๋อก็คือทานแล้วไม่หาย
แล้วทีนี้ก็ ไม่หายแล้วทีนี้ก็ลูกก็มาให้ยาทานอย่างนี้บ้าง
ครับผม ครับ อ่าอ่า
เอ๊ะพอเห็นผิดปกติขึ้นมา
อ่าฮะ
เอ๊ะก็เลยหยุด ยาโรงพยาบาลไปชั่วคราว
อ๋อคือเราบอกว่าทานตัวเหมยหลัวตรงนี้แล้วดีขึ้นใช่ไหมฮะก็เลยหยุดยาโรงพยาบาลไป
ดีขึ้น อยู่
นะครับคุณลุงทานตัวไหนอยู่ครับหมอลุงครับครับผม
คือคุณลุงทานชุดสุขภาพค่ะ
อ๋อเป็นยังไงฮะต้องอธิบายนิดนึงครับ
ก็จะเป็น ทั้งหมดจะมีตัวเราเรียกว่าล้างสารพิษปรับสมดุลนะคะ ก็มีกาโน่นะคะ
อ๋อครับผม
กาโน่ชิทาเกะ
นั่นนะ
แล้วก็ตังถังเช่าอย่างที่เคยบอกไว้ว่า
อ๋อครับผม ครับ
เราต้องดูแลทั้งระบบ 5 ธาตุนะคะ
ครับผม ครับผม
5 ธาตุหัวใจตับไตม้าม
เดี๋ยวเสริมสักนิดหนึ่ง
ครับตัวกล่องสีฟ้าใช่ไหมครับ
ปอด ค่ะกล่องสีฟ้า
ครับผม
ไม่ใช่เสริมคำพูดนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ไปโรงพยาบาลเมื่อวันศุกร์ที่8นี่แหละ
อ่า
แล้วก็ไป เจาะเลือดด้วยแล้วก็
เช็คสุขภาพ
เช็คสุขภาพ
และสรุปว่า
พอเข้าหาหมอปฐมาที่โรงพยาบาลบำราศอ่ะ
ครับครับ
บอกก็ ดีหมดทุกอย่างเลย
โอ้ ยนี่คือพอไปหาหมอ
<laughs>
จากที่ไปหาประจำแล้วหมอวันนี้พอหมอเช็คทีคุณลุงไปทำอะไรมาเนี่ย
หมอประจำ เจาะเลือด
สุขภาพดีเลยอู้ตายแล้วนี่ฮะชัดเจนนะครับคุณลุงทานมานานแล้วหรือยังครับคุณลุง
แต่ก็มาดี ก็มาทานคือทาน เรียกว่าทาน ไม่ติดต่อกันละแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันนานแล้วล่ะ
อ๋อนะฮะเขาเรียกว่าทานแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลง
แล้วทีนี้ก็มาทีนี้มาเห็นผิดปกติขึ้นมาก็แล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นขึ้นไม่เวียนศีรษะ
ครับ โอ้ย ครับผม
แล้วก็ทีนี้ก็ปัสสาวะก็ไม่บ่อย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
ความสดชื่นดี
ครับผมดูฮะดูความสดชื่นไม่สดชื่นดูการแต่งตัวของคุณลุงฮะดูที่แว่นก่อนนะนะฮะจ้าบมากเลยหมอลุงฮะต้องถามอย่างนี้ครับคือว่าคือระยะเวลาในการทานคือได้ข่าวว่าแคปซูลแต่ละแคปซูลที่ใส่ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ
คือปกติเนี่ยคือเราจะกลัวว่าทานในตัวแคปซูลแล้วมันจะย่อยไหมไม่ย่อยไหมของเรามันดียังไงครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ใช่เพราะว่าแคปซูลเนี่ยผลิตจากวัสดุธรรมชาตินะคะก็คือจากแป้ง
ครับ อืม ครับ
นะคะจากแป้งแล้วก็ความแตกต่างก็คือทางนักวิจัยเนี่ยได้วิจัยออกมาแล้วว่าผลิตภัณฑ์หรือสมุนไพรบางตัวเนี่ยต้องไปทำงานที่ระดับลำไส้แคปซูลก็จะหนา
ครับ อืม ครับครับ
นะคะ
ครับครับ
แต่ถ้าเราต้องการให้มันแตกตัวหรือกระจายออกไปทำงานเร็วในระดับเซลล์ก็จะบางก็คือพอดื่มน้ำตามเข้าไปปุ๊บก็จะแตกตัวแล้วก็ทำงานได้ทันที
อืม ครับ อืมอืม ครับ อืม
นะคะ
ชัดเจนฮะเขาเรียกว่าชุดสุขภาพนี้คุณลุงนี้อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะในการดูแลสุขภาพนะคุณลุง
ค่ะ
ครับ
ก็ฝากไว้ว่าได้มาทดลองยานี้
อืมครับผม
ก็มีผลเป็นที่ประจักษ์แก่ตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อผลประจักษ์แก่ตัวเองก็เป็นที่เชื่อถือได้
อืม
เพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลาย
ครับ
ที่จะทานยานี้ก็พินิจพิเคราะห์ดู
ครับ
ถ้าเป็นประโยชน์ก็
อือฮึ
ควรที่จะ ทานต่อไป
อืมครับผมชัดเจนฮะนี่จากใจคุณลุงเนาะอย่างที่บอกนะฮะคือมาตรฐานเรารู้อยู่แล้วโรงงานใหญ่ๆเนี่ยของจีนเนี่ยถ้าไม่ได้มาตรฐานนี่เขาไม่ปล่อยออกมาสู่สายตามันเสียระบบแล้วก็ถ้าเรียกว่าอิสลามก็ทานได้ระบบฮาลาลผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญคือว่าอีกหนึ่งตัวที่ผมมีโอกาสได้ทานแล้วผมรู้สึกว่าร่างกายผมกระปรี้กระเปร่านั่นก็คือเรื่องชานะต้องให้หมอตุ๊กครับเชิญทางหมอลุงฮะ
ค่ะ ค่ะคือชานะคะบางคนจะบอกว่าเอ๊ะทานแล้วท้องผูกหรือนอนไม่หลับไม่ใช่นะคะ
ครับ อืม ครับ
ตัวนี้มีส่วนผสมของเห็ดหลินจือนะคะ
อืมครับ
เป็นโพลีแซคคาไรด์ที่สกัดออกมาเช่นกัน
ครับ
ฉะนั้นตัวชาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนสำหรับผู้หญิงนะคะที่
อือฮึ
มีปัญหาคือกลั้นปัสสาวะไม่อยู่
อืม
นะคะพอทานตัวนี้ไปเนี่ย
ครับ
จะรู้สึกเลยว่าอาการเหล่านั้นหายไป
อือฮึ
นะคะอันนี้คือปัญหาใหญ่ของสตรี
ครับผม
นะคะเรื่องระบบการกลั้นปัสสาวะ
ครับ
แล้วการนอนไม่หลับก็เช่นกันนะคะฉะนั้นทานชาตัวนี้ไม่ต้องกลัวท้องผูกหรือไม่ต้องกลัวนอนไม่หลับนะคะเพราะว่า มันเป็นชาชงแต่ไม่ใช่เป็นชาที่มีสารทำให้นอนไม่หลับนะคะ
ครับ ชัดเจนนะครับอย่างที่บอกนะคือใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเมหลัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นโรคอะไรนะฮะอย่างชาเนี่ยช่วยแน่ๆนะอาจารย์กิติเนาะแล้ว
ค่ะ
ครับ
คอเลสเตอรอลคือเราเข้ารายการเช้าๆเนี่ยเราดื่มแล้วแต่มันทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่า
อ่า ใช่ครับเพราะว่าเราออกรายการหมอดูไอ้
นะครับผม
The Secret เนี่ยเช้ามาก
เช้ามากอ่ะ ตื่นเช้าทุกวันนะครับผม
ออกรายการเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเนี่ยต้องมาก่อนเนี่ยมา
ครับ อือฮึ
6-7 โมงออกจากบ้านแล้ว
ครับ
นะแล้วเราก็ทานชาที่บอกว่าชาตัวนี้ทานแล้วไม่ทำให้อะไรนะนอนไม่หลับเนี่ยเพราะว่าใบชาทั่วๆไปมันจะมีสารแทนนินไง
อือฮึ ครับ อืมอืม อือฮึ อืมครับผมชัดเจน
สารแทนนินเนี่ยมันจะทำให้เรานอนไม่หลับ
อืม
มันเหมือนกับกาแฟ
ครับ
แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ใบชา
ครับผม
มันเป็นใบชาหลินจือ
อือฮึ
มันจึงไม่มีสารแทนนินตัวนั้นนั่นเองนะครับ
อ่า ชัดเจนนะฮะหรือว่าใครที่มีอาการนะฮะที่แบบเหมือนคุณลุงนะฮะหรือว่าหลายๆท่านที่สูงวัยขึ้นนะครับมีอาการนอนไม่หลับปัสสาวะบ่อยๆนี่เป็นปัญหาเลยรวมถึงการปวดกระดูกต่างๆนะฮะถ้าสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยนะฮะก็คือว่าชุดสุขภาพกล่องสีฟ้านั่นเองนะครับอย่างที่หมอตุ๊กบอกนะครับก็สามารถโทรมานะครับที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ใช่ค่ะ
080-944-8585 080-944-5653 นะครับปวดข้อปวดเข่าปวดกล้ามเนื้อชุดนี้ใช้ช่วยได้เลยนะครับผมนะและที่สำคัญนะฮะเขาเรียกว่าวันนี้นะต้องขอบคุณนะฮะแขกรับเชิญของเรานะครับรวมถึงคุณหมอลุงอาจารย์กิติด้วยนะครับที่มาร่วมรายการของเรานะครับอย่างที่บอกนะครับคือวันนี้เราเล่นประเด็นนี้แต่ว่าจริงๆคือเห็ดหลินจือนี่สามารถช่วยครอบคลุมได้ทุกโรคเลยเพราะคำว่าโพลีแซคคาไรด์มันช่วยได้จริงๆคุณผู้ชมอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วแหละนะครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับก็อย่างที่บอกเสมอคือว่าสุขภาพไม่ดีไม่มีขายนะฮะคุณทำได้ก็คือคุณต้องดูแลสุขภาพตนเองอย่างที่หมอลุงบอกว่าคุณต้องดูแลก่อนที่คุณจะป่วยใช่ไหมอาจารย์ที่เราบอกเสมอ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับบางทีเราไม่รู้ไงนะครับว่าเราจะป่วยพอมารู้อีกทีปั๊บมันสายเสียแล้วนะ
ใช่
ชัดเจนนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมกฤษพลวิเวชวินนะหมอลุงนะครับคุณลุงจำลองนะอาจารย์กิติเอสโซต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ